จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ว่าฯลงคะแนนเลือกตั้ง พร้อมชวนคนเพชรบูรณ์ออกมาใช้สิทธิ ในวันนี้บรรยากาศการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่หน่วยเลือกตั้งที่ 12 เขตเลือกตั้งที่ 1 วัดสังกิจจาราม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เป็นไปด้วยความคึกคัก ประชาชนได้ทยอยมาลงคะแนนตั้งแต่เปิดหน่วย โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง คอยอำนวยให้ความสะดวกกับประชาชนที่มาลงคะแนน ซึ่งในหน่วยนี้ นายกฤษณ์ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มีรายชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เดินทางมาลงคะแนนในช่วงเวลาประมาณ 10:30 น. ซึ่งภายหลังจากการลงคะแนนเสร็จ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เชิญชวนประชาชนชาวเพชรบูรณ์ที่มีสิทธิ์ออกมาร่วมกันลงคะแนน เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อในทะเบียนบ้าน โดยนำบัตรประชาชนมาลงคะแนนได้ถึงเวลา 17 นาฬิกา ทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์แบ่งเขตเลือกตั้งเป็น 6 เขต มีหน่วยเลือกตั้ง 1,654 หน่วย มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนทั้งสิ้น 787,986 คน เป็นชาย 382,608 คน และเป็นหญิง 405,378 คน มนสิชา คล้ายแก้ว สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน